นะคะ
ครับ
ก็จะมีขันหมากต่างๆค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยขันหมากขนมมงคลค่ะต้นกล้วยต้นอ้อยนี่ก็ถือว่าถูกตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยทั้งหมดเลย
อ่า มาครบได้เลยว่าคนถือต้นกล้วยผมขอขยี้อีกสักนิดหนึ่งนะฮะเธอตั้งใจจะมาถือกล้วยนี่หมายถึงอะไรครับคุณต้นน้ำฮะ
จริงๆแล้วก็ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลกล้วยเนี่ยปลูกง่าย
ครับ ฮะ
ก็จะให้แบบว่าชีวิตของคู่บ่าวสาวเนี่ยราบรื่นถูกต้อง
เราเลื่อนทำอะไรก็กล้วยกล้วย
สาวนั่งได้เลยค่ะ และก็เชิญนะคะสำหรับญาติผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ร่วมเป็นพยานในวันนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญค่ะ วันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นมิติใหม่ในงานมงคลสมรสจริงๆ
เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เราคุยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วผู้ชายก็ไม่ยอมขอสักที เราก็เลยตัดสินใจที่จะยกขันหมากมาขอผู้ชาย โดยมีการปรึกษาแม่ทั้งสองฝ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งที่เหตุผลครั้งนี้ก็คือเพื่อนเราทุกคนที่อยู่ด้านหน้า ก็ยังโสด เราจึงรู้สึกว่าไม่อยากรอแล้ว ไม่อยากรอแบบนี้ เราเลยก็ยกขบวนขันหมากมาขอผู้ชายเลยค่ะ
อ๋อผมก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ตื้นใจตื้นตันใจมากเลยครับ ที่เขาได้มาขอผมในวันนี้เนี่ยแต่งงานผมมาคุยกับเขาไว้ตั้งนานแล้วครับ แต่ไม่คิดว่าเขาจะรวดเร็วฉับไวขนาดนี้ครับ <laughs> ผมก็เลยอ่ะจัดเลยครับ จัดไป ขอบคุณครับ
ขออนุญาตแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักกับว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อทุกเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้หญิงและ
อีกหนึ่งพิธีครับคุณต้นน้ำฮะ
มั่นทั้งหมดที่นำมาสู่ขอว่าที่เจ้าบ่าวในวันนี้
ครับ
เยอะมากค่ะพี่บี
เยอะมากครับรวมเลย
แล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าจะมีผู้ที่รับห่อสินสอด จากคุณแม่พรพิมลค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
ครับ
ค่อยๆสูงอย่างช้าๆพี่ๆช่างภาพอยากได้ภาพมุมไหนอยากได้บรรยากาศแบบไหน
ครับ
อ่าเจ้าสาวบิดบิดมือมานิดนึงจ้ะบิดมือโอเค
สีหน้าแห่งความสุขส่งผ่านแววตาค่ะ ถึงแม้แสดงความดีใจเกินความจำเป็นได้เลยใช่ไหมคะ
เรียกว่าเจ้าบ่าว request มาแล้วนะครับ ตบให้เห็นนะ
เลือกได้เลย เลือกได้เลย
เจ้าบ่าวตบเห็นตำแหน่งแล้วนะครับตรงนี้
คุณนิกกี้ช่างวิดีโอกำลังเตรียมซูมอยู่นะคะ ดีใจเกินความจำเป็นได้เลยนะคะ
นี่อาจจะเป็นภาพเดียวที่พี่นิกกี้ได้อยู่เหนือเจ้าสาวของเรานะฮะ
คุณแม่พรพิมลบอกใช่ แม่เห็นด้วย แม่เห็นด้วย
พี่นิกกี้ก็รอนี่แหละครับวันนี้แหละลงมาซะดีๆนะครับ เอาละครับและนี่คือภาพแห่งความประทับใจครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับค้างไว้นิดนึงครับพี่เล็กค้างไว้นิดนึง
นี่
ค้างนานๆพี่กี้บอกกดหัวลงด้วยนะฮะ
นี่
ด้วยนะครับ
ดูงานวายเป็นยังไงล่ะ
นี่อาจจะเป็นภาพสุดท้ายของเจ้าบ่าวของผมที่ได้ทำอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ นี่นะ
ขออนุญาตทุกท่านมองกล้องนะ
และก็
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ยิ้มเยอะๆนะ
ท่านมองกล้องนะครับ
สาวของเรานะครับ